โอ้เรียนยากจังเลยอ่ะ
เนื้อหาก็เยอะเน้นตรงไหนเนี่ยไฮไลท์หมดทุกหน้าแล้ว
จะทำข้อสอบได้ไหมเนี่ยทำไงดี
นั่นสิ
อืม
อืม
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
อ่ะ
เนี่ยดูเรื่องนี้อยู่อ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะพี่เชนเข้าใจไหมอ่ะ
อ๋อเหมือนมันจะมีสมัครเรียนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะเขาจะสอนเรื่องนี้เลย
อืม
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อืมมันคือ Education Enhancement RCRT ไง
โอ้ต้องทำยังไงอ่ะ
Education Enhancement หรือ EdEn ก็คือโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทางรังสีวิทยา โดยราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย เป็นการเรียนออนไลน์แบบ 3A คือ Any Topic เรียนได้ทุกหัวข้อ Anywhere เรียนได้จากทุกที่ และ Anytime เรียนได้ทุกช่วงเวลา เนื้อหานั้นจะมีคุณภาพและมีความทันสมัย อำนวยการสอนโดยอาจารย์จากทุกสถาบัน และเนื้อหายังสอดคล้องกับหลักสูตรของราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยครับ ง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ทางราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย เปิดรับสมัครสมาชิกแบบสมทบสำหรับแพทย์ประจำบ้านแล้วนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายมากเช่นกัน เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ของราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย สมัครสมาชิกสมทบ เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าถึงบทเรียนทุกบทเรียนใน EdEn ได้แล้วครับ และเมื่อเราเรียนจบเป็นรังสีแพทย์แล้ว เราก็จะได้รับการอัปเกรดเป็นสมาชิกสามัญโดยอัตโนมัติ และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยครับ เหมาะสำหรับทั้งแพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด และรังสีแพทย์เลยครับ เพราะมีเนื้อหาตั้งแต่ระดับ basic ไปจนถึงขั้น advance เลยครับ พี่ๆที่เรียนจบแล้วก็สามารถเข้ามาทบทวนและอัปเดตความรู้ไปด้วยกันได้ครับ เพื่อพวกเรารังสีแพทย์แห่งประเทศไทยจะได้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกันครับ